Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
สวัสดีครับ
ให้ไวเหมือนกัน
ตอนนี้ผมก็ได้มาที่
เฮ้ยออกเขาไม่ดิ
ร้านกาแฟ on the Beach นะครับ
ตอน 7 โมงพร้อมกันใครถึงโรงงานก่อนกัน
ในป่าลึกอเมซอนนะครับผม นี่นะครับ
เอาแค่ออกจากนิคมดีกว่าตอนออกจากนิคมพร้อมกันเลยตอนทุ่มนึงแหละตรงหน้า
เราก็จะมากินกาแฟนะครับ วันนี้นะครับ มากัน
เนี่ย
5 คนครับผม นี่ครับกำลังเดินครับ
เมื่อกี้มันหลงไง
มากินกาแฟคนละแก้วแล้วกลับ
นู่นเฮ้ยจะหลงเหรอ
นี่ถึงแล้ว กาแฟอเมซอน นี่นะครับ
อะไรนะสิชมวิว
ร้านคาเฟ่ออนเดอะบีชนะครับผม นะครับกินกาแฟนะครับ
หนึ่งสิบถึงที่ ไม่ยากเลยแล้วแก้ว85 บาทแก้วทุกแก้ว
ใช่เหรอ
ไม่หมายถึงไงไม่ใช่ได้คือชมวิวใช่ไหม เออ
จบแล้วเกียบจบแล้ว
ถามว่าไอ้85มันมีเหรอแก้ว
เมนูส้มตำ on the sea ไก่ตลก
ไปพี่หนุ่ยโหนตะลิง
อ๋อขึ้นชมวิว
มันก็สูงนี่
มันสูงขึ้นข้างบน
แต่ว่ามันจะลอยยังไงลอยลง
นี่นะครับ ร้านกาแฟในป่าลึกนะครับผม คนก็มาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนครับมาพี่นุ้ยเข้าห้องน้ำ
อืม เล็กเนี่ย
โอเคมาดูเมนู
อันนี้คืออะไรวะ
มีแต่ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยเมนูอะไรเนี่ย
ม้าโหเนี่ย
หมาห่อ
ม้าโห
หมาห่อ เนื้อม้ามาเข้ามาห่อ
<laughs>
ปลาแห้งแตงโมชิบหายแล้วชื่อเขาไม่อยากแดกแล้ว
ปลาแห้ง ปลาแห้งกับแตงโมไง
มันเข้ากันตรงไหนวะ
เกี๊ยวปากแตกกินไม่ได้แล้วเนี่ย
เอ้ย
เจ็บปากนะเว้ย
ปากแตก
อืม
ลองไหม
กินเกี๊ยวไปดีเขามาต่อยมึงปากแตก
น้ำผึ้งมะนาวอัญชันมะนาว
ข้าวไข่ระเบิดจัดจ้านกับอ่อนโยน
ข้าวผัดเบรกแตก
ตอนนี้
โอ้โหชาเขียวแพงจัด
เอา ข้าวผัดเบรกแตก
ไม่
อะไรข้าวยำออนเดอะทรี
ข้าว ไข่ลูกสะใภ้
ก็ไม่ขายบรรยากาศ
แค่ชื่อกูก็ไม่รู้จะกินอะไรแล้ว อันนี้อากาศดีใช่ไหมแต่ถ้ามึงมาแล้วฝนตกอ่ะมึงว่าดีอยู่ไหม
ไหนเอาไงกันดี
การไม่อยู่วะถ้าไม่สาดอ่ะ เซฟไม่อะ เอ็มวี
เปิดร้าน
พี่นุ้ยกินอะไรพี่นุ้ย
ยังอีกแป๊บหนึ่ง
เปิดไมค์ไว้เหรอ
มันเบาได้แค่นี้ไม่ได้เอาหูฟัง
เปิดปะ ไม่ได้ได้เปิดไมค์ไว้ปะ
ไม่ได้เปิด
นี่นะครับบรรยากาศ ที่ไหนไม่รู้
อ๋อเอาตังค์เขา เอา
On the beach นะครับ
อะไรนะ พูด หล่อตังค์เขาเด้อ
หล่อเลย
หล่อเด้อ ทำหล่อตังค์เขา
หนูฟังสักอาทิตย์ที่ไหนหนูฟังหนูก็นั่งเล่น
นี่นะครับจุดชมวิวอยู่ด้านหลังนะครับสูงมาก นะครับ
เดี๋ยวพอจบเขาก็ถามหนูวันนี้ได้อะไรบ้างสนุกไหม
นี่ผม
สนุกมากเลยกินข้าวอร่อยมาก
จุดชมวิวนะครับ นี่ครับ
เหมือนมันเอาจริงเหมือนมันเป็นการตอนแหล
กินข้าวของมันจริงๆ
เนี่ยคือมึงลอย
นี่ครับ
แอมเอาเกี๊ยว
ตัวขึ้นมา
เมนูแต่ละ
ปากแตกไหม
หรือว่ายังไง
เมนูนะครับ
เกี๊ยวปากแตก
โอ้โห
เออเกี๊ยวปากแตกมากินเล่น ไหนๆมาแล้วก็กินเป็นออเดอร์ไป ทำไมล็อกอ่างทำไมวะ
อืมไปละ
ผลให้เลื่อนสลิงลงมา
ไปเวโรน่าน่าจะหรูกว่านี้ มึงเคยเข้าไปกินในร้านอาหารเวโรน่าไหม
เคย
แล้วก็ร้อน
เออ
เคยเข้าไปเซเว่นเวโรน่าด้วย
แล้วก็เย็น แล้วก็ต่าง
ใครก็เข้าไปกิน
เคยเขาซื้อในเวโรน่าด้วย ต้องจริงไงถ้ามันเดือดนะ
นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ
สเต็กริมน้ำอร่อยกว่า
เมนูอาหารน้ำดื่มนะครับ
ที่เรากินอ่ะ
อาหารเอาไว้ที่หลังเดี๋ยวไปกินริมน้ำดีกว่า
นี่ก็เดี๋ยวเอาเป็นออเดอร์เล่นกินเล่นชิวๆชิคๆไป
ตอนแรกอะ อาหารมันน่าจะถูกกว่านี้ แพงกว่าที่กรุงเทพ ร้อนกินเย็นไปแล้วกันเชื่อกู เอา
เอสเปรสโซ่เย็น
พี่เขาไม่เขียนไปยัง ไม่เอา
ให้แพ้เขียนที่เดียวพอแล้ว
ยังไม่ได้เขียน
เนี่ยของพี่มันเกี๊ยวไหมอ่ะเขียนเกี๊ยวไว้ยัง
เขียนไว้แล้ว นี่ค่ะ
โนเย็น ไอหนึ่งเอาอะไร
เออไม่เอาหรอก
เอาไว้มึงอ่ะเดี๋ยวกูงั้นเดี๋ยวกูเลี้ยงชาแล้วมึงเนี่ย
เอานมสดเนี่ย40 บาท
ไหนมันสดไหนวะ
นมสดเย็น
เฮ้ยเอาน้ำแข็งน้ำ
ร้อน
เปล่าไว้
<laughs>
เออ
เออเข้าท่า
มึงต้องนมสดมึงต้องนมสดเย็น65 บาท
เย็นเล็ด
นมสดเย็นไปเลย
ไม่เอา
เดี๋ยวกูเลี้ยงเองนะนมสดเย็นมึงอ่ะ
มะนาว
โอ้โหเอออันนี้กูเลี้ยง
เอา
แบบไม่แก้วร้อน
หรือเป็นนมสดเย็นสอง
พี่ไม่กินนมสดไอ้นี่หอยหนึ่งมึงไง
มาถ่ายรูป
ของ
ถ่ายอะไรวะเนี่ย
ถ่ายรูป
พี่มีเกี๊ยวแล้วไง
มึงถ่ายวิดีโอเหรอเนี่ย
เออ
กูนึกว่ามึงจะถ่ายรูป
อ๋อ
นะครับเมนูนะครับสั่งมา
มีไข่
ไข่หวาน
แล้ว
นี่อะไรวะเนี่ย ปลาแห้งแตงโม
โทรศัพท์หนูเปิดอันนี้อยู่แหม
แตงโมปลาแห้ง
ไม่
ไหน
เออ
ครับเสร็จแล้วกลับบ้าน
มัน
สั่งเพื่อถ่ายรูปพี่เลย
เมนูอะไรบ้างเนี่ย
สั่งเพื่อกลับ
ไม่ขึ้นเขาบอกขึ้นไปข้างบนได้
ก็แน่ไงก็ของเรามีไงก็ให้ไปขึ้นไอ้เองขึ้นไอ้หนาไง
แตงโมแตงโมไม่น่าแตงโม ลูกเริ่มเลย
เขาให้ขึ้นได้ตั้งหกคน
ลูกละ20 แล้วก็
ขึ้นได้หมดเลยขึ้นได้ทุกคน
ปั่น
ก็ยี่บอกสองคน
ถุงละ 5 บาทอะได้ละ
ทำไมสอง
ก็บอกคิวแค่สองคนไม่เหรอ
หกคน
หกคนเลย
อืม
ผัดกันไปขึ้นไง
ฮะขึ้นได้กี่คนนะหกคน
อืม
ก็ให้เขามากินเขาอยู่ เล็กเล็กกินไม่ได้ฉันกินเกี๊ยวเล่นอย่าจิ้มนะ
เหมือนนี่เลย คิว
เป็น QS อะ ใช่ไหม
ขึ้นมาถ่ายวิวข้างบนว่าขึ้นไป
QS มีไม่กี่คนในโรงงานอะ QS อะ
มันก็ขึ้นอ่ะ
นี่สัจจา
นี่นะครับบรรยากาศ รอบๆคาเฟ่ป่าดงดิบ
เหมือนอารมณ์เหมือนไอ้เหี้ยระบบในโรงงานเลยอะ
นะครับ
อยู่ safety ยังดีกว่านะ safety น้อยสุดแล้ว
คนก็มาเยอะอยู่นะ
ดูคิวด้วยนะคะ
เขาไปเที่ยวต่อ กูถ่ายได้ไงวะ รูปนี้โคตรสวยเลย
เนี่ยดูนะ
เนี่ยกูถ่าย
แบบของวัดมาด้วยมันเทสายตาด้วย
เออ
ไหน
แพรพี่ถ่ายสวยไหมรูปเนี่ย
อืม
อ่า
ความโอ้โหเหรอ
อ่า กูไม่เจอแป้งกู
พรุ่งที่เดียววันใหม่นี่ไอ้ฝนนี่คานอยู่นี่เลยเชื่อดิ
ก็ไม่โพสจริงๆ เนี่ยตอนไปกูตกเลย
โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูจุดชมวิวข้างบนกันครับผม นี่นะครับกำลังขึ้น เอาพี่นุ้ยพี่นุ้ย นี่นะครับบรรยากาศข้างบนนะครับ
ใส่ก่อนมันไม่ใส่เลยหรอ ล็อกไว้ครับคิว ล็อกขายไง ล็อกข้างเดียว
ใส่กระจับใส่กระจับ
อันนี้ตกลงจะจับลูกมวย
<laughs>
ล็อกจับแล้วก็จับ
เหมือนอะไรนะ
อเมริกานะ
ที่ใส่ผ้าอ้อม
เดี๋ยว ตอนไปล็อกข้างบนนั่งที่ข้างบน
นุ้ยพี่นุ้ย ข้างล่างข้างล่าง
ล็อกไว้นั่นแหละดีแล้วถ่ายไว้
มาล็อกก่อน
ล็อกก่อน
มาล็อกก่อน
เดี๋ยวค่อยล็อกคนสุดท้ายก็ได้ ใส่ไปนะ <laughs> ใส่ได้เปล่าพี่นุ้ย
อ้วนขึ้นแล้วนะ
นี่นะครับบรรยากาศสวยงามมากนะครับ โอเคครับนี่ก็คือบรรยากาศด้านบนนะครับ จุดชมวิวนะครับผม
หยุดก่อน
นี่นะครับ
หยุดก่อน
เดี๋ยวเช็ด
ว่า นี่นะครับ จุดชมวิวด้านบน สูงมากครับ นี่นะครับ วิวสวยมากครับ
มันร่วงลงไปได้ไงมันจะร่วงลุกลงไปได้ เกือบโดนนี้
นี่พี่หนุ่ยพอดีเลยพี่หนุ่ย จุดตรงนี้
เดี๋ยวเวลาเผื่อหมูถ่ายตัวแล้ว นอน
โอ้โหมีแต่ต้นกระท้อนทั้งนั้นเลยนะครับ ข้างบน นี่ครับ ต้นกระท้อน ดงต้นกระท้อนนะครับ ในคาเฟ่ ป่าดงดิบ on the tree นะครับผม นี่นะครับลมพัดเย็นมากครับ
ขึ้นแพงสุดเลย
ฮะ
เรามีเวลาอยู่ตรงนี้10
ว่า
นาทีข้างบน
นี่ก็คือจุดสูงสุด
ของร้าน
บนจุดชมวิวของร้าน คาเฟ่
เอา
on the tree นะครับผม
on ทีหรือเปล่าหรือ
นี่นะครับ
on the on ทีเอาให้ชัด กัน
on the tree ครับ เมื่อกี้ on the beach <laughs> นี่นะครับวิวนะครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เขียบนักกล้ามทรงพลัง
อยู่ไหน ถ่ายยังไงให้เห็นวะเอง
โอ้โหนี่ครับ
ต้องไปถ่ายพี่มึง
ไหนอะเขาใหญ่อะ ซูมกัน ดูวิวเขาใหญ่นะครับ ซูมไหมครับ กี่เท่าเนี่ย10 เท่า ปึ๊บ โอ้โห ภาพแตกครับผม นี่ครับ10 เท่าเห็นภูเขาครับ
มึงเห็นพญาวานอนเปล่า อยู่ยอดเขา
<laughs>
พญาวานอนนี่
โอ้โห วิวดีมากครับ จุดสูงสุด ของร้านคาเฟ่ on the tree นะครับผม
กล้องหน้ายังสว่างเลย
นี่นะครับ บรรยากาศ ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่นะครับ ทริป เที่ยว คาเฟ่ในป่าดงดิบนะครับผม
เต้น TikTok ได้ไหมเต้น TikTok
นี่ครับ <laughs> เต้นอยู่จุดสูงสุด นะครับ นี่ครับผม
เราจะอัพลง TikTok ให้ ทำไมไม่มี
นี่ครับจุด
ไปเที่ยวนี้เราไปเที่ยว
วิวนะครับ รอบรอบๆนะครับ
เดี๋ยวเที่ยวหาดป่ะ
หาดไหนอะ
หาดเจไร
หาดอะไร
หาดอะไร หาดอะไร หาดใส่ทองบ้านเรา
ไอ้ตรงนั้นมันคนตายเยอะไหมเหรอ
ตายเยอะพี่เล่นเลยตอนนี้แม่งศพลอยมายังมีเลย
หาด
น้ำมันไหลมาจากที่อื่นด้วยไงแล้วน้ำ ต้นทางเขื่อนปล่อยก็มี
หาดทรายทองเหรอพี่
ในบ้านกูเรียกหาดยีไร
โอเคครับลงด้านล่างกันครับผม นี่ครับบันไดลงครับสูงมากครับ โอเคครับ
ไม่ได้
โอเคครับลงด้านล่างกันดีกว่าครับผม นี่นะครับ
ลมพัดกระโชกพอดีให้หมดแล้ว
ลงด้านล่างกันครับผม
ลอยตัวหมดเลย ลงแล้วไปแล้วไปแล้วลงไป
โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ
เช็คตังค์ตัวเองก่อนนะที่มีประกาศรู้ตังค์
ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์
ตังค์ตัวเอง อยู่
กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับทุกคนครับ
มี 2,000 เปล่าแน่ใจนะ เมียให้2,000เปล่าเมีย
นี่นะครับ
เงินของ
on the three นะครับผม
ลูกค้าท่านใดหายไหมคะ เงินค่ะ
แบงค์
ของใครหล่นไหมคะ ลูกค้าเจอบริเวณ
เซฟที่ไหนตกอยู่นี่เหรอ ตกอยู่นี่ ไม่มีเบาๆนะครับ
โอเคครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็
ทำไมเจ๊เป็นคนดีนะ
ฝากไว้แค่นี้นะครับผม
ไม่เจอ ช้า
กลับบ้านแล้วครับ
เอา
ไปแล้วครับ
ไม่ใช่เห็นบอกไงว่ามันยังไง ไม่ค่าน้ำมันมีไม่กี่คนไม่ค่าฟิตเนสหรือค่าน้ำมันค่าฟิตเนสค่ากับข้าวค่าเป็นคน คนดีไม่ได้ทานเรื่องคนนี้น้ำใจดีทำบุญ เขาอาจจะเดินกระเป๋าไปแล้วก็ได้เดี๋ยวจะขึ้นกระเป๋าไปแล้วก็ได้ เป็นแบงค์ไทยปกติเขาใส่กระเป๋าเลย
ยังไม่ใช่อยู่
แล้วมีกระเป๋าใครผ่าเหรอ ขายเจ๊บอกว่าตังค์มันเองตังค์ไม่ใช่ผมว่า